สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 330 ค่ะ 330 ประจำเย็นวันอังคารนะคะพี่ๆขาวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 จ้ะเช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุดนะคะพี่ๆขา1ชุด เย็นนี้ 30 รายการค่ะ200 บาททุกองค์นะคะ2องค์300 บาทแล้วจะส่งให้พี่ๆฟรีค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์หาน้องรพีได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ 0990841561 นะคะ 0925439610 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าจ้ะพี่จ๋ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะรายการที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะตอกโค้ดนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นพิเศษ2517รายการที่1ค่ะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีจ้ะพี่จ๋า เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ2497จ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อโอภาสีรายการที่2 3เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำรายการที่3ค่ะ4เป็นเหรียญโล่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะเป็นกะไหล่ทองนะคะ ด้านหลังค่ะมีต่อโค้ด เขียนว่า พยักยัน พระยักษ์ ยันขอไปค่ะพระยักษ์บันดาลทรัพย์นะคะพี่ขากลับขอโทษพี่ๆด้วยจ้ะมีต่อโค้ดนะคะ ด้านบนหมายเลขโค้ด หมายเลขโค้ด240จ้ะ รายการที่5เป็นเหรียญเหนือดวงพระอาจารย์ต้อมค่ะเลขโค้ด248นะคะวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่ขาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำรายการที่5ค่ะ6จะพี่จ๋า6จะเป็นพระเนื้อดินพระอาจารย์ต้อมนะคะปิดคู่ได้เลยนะพี่นะ นี่เป็นเนื้อดินจ้ะพี่จ๋า กล่องแบบด้านในกำมะหยี่แบบนี้เลยนะพี่นะ พระเนื้อดินพระอาจารย์ต้อมจ้ะพี่จ๋าวัดท่าสะแบง ตรงนี้มีเลขโค้ด 22257 อุดข้างด้วยนะคะ น้องรพีได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ น้องรพีให้ดูนี่ใส่ลงไป แล้วก็จะมีตรงนี้ปิดทับ ปุ๊บประมาณนี้นะคะ รายการที่ 6 นะคะ 7 จะเป็นสมเด็จค่ะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมฝังตะกรุดทองคำค่ะ ด้านหลังจะเป็นผ้ายันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตรายางประทับแบบนี้นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ รายการที่ 7 8 จะเป็นเหรียญหล่อระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลังยัน10นะคะ หลวงพ่อพรหมเหรียญหล่อระฆังรายการที่ 8 9 เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยจ้ะพี่จ๋าองค์นี้สวย เป็นเหรียญเงินหน้ากากทองนะคะ เลขโค้ด558ค่ะ รุ่นชนะจนนะคะ รายการที่ 10 เป็นพระผงหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ มีจีวรตรงนี้ด้วยค่ะ ด้านหลังอุดมสมพร อุดมพรนะคะ มาพร้อมกรอบฝังเพชรแบบนี้ค่ะ 1 องค์ 200 บาทนะคะ 2 องค์ 300 บาทค่ะ 11 เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ แต่ไกลงานะคะ นี่ต่อโค้ดระฆังเลี่ยมพลาสติกขอบทองแบบนี้ค่ะ รายการที่ 11 12 เป็นเหรียญอาแปะจ้ะพี่จ๋า ต่อโค้ดเลข 9 เขียนแล้วก็มีโค้ดว่าพิเศษนะคะ เหรียญอาแปะลงสีปี 19จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 12 เลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ 13 จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่จ๋าของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หลังแบบแบบนี้ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกรอบทองแบบนี้นะคะ 15 ค่ะ เป็นหลวงปู่โต๊ะองค์นี้สวยนะคะ ฝังตะกรุดเป็นเนื้อเกสรแล้วก็มีเกศานะคะ หลังยันดวงจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 15 เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะ หลังยันนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ 16 เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ปิดทองนะคะ ด้านหลังต่อโค้ด 17 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นพิมพ์ชลูดนะคะ 2497 นะคะ นี่ 18จ้ะหลวงปู่ทวดวัดประสาทบุญญาวาสค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ เนื้อผงโรยแร่หน้าหลังเลยจ้ะ รายการที่ 18 นะคะ 19 เป็นเสมาหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า ด้านหลัง 08 ค่ะ พระอาจารย์ทิม รายการที่ 20 ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ แล้วมีฝังนี้ด้วยนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะ 2 องค์ 300 บาท 21 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 เหรียญใหญ่เลยจ้ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเศียร รศ. 127 นะคะ รายการที่ 22 เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะ เนื้อผงแดงนะคะ มีอักขระซ้ายขวา ด้านหลังเป็นรูปเหมือนท่านแบบนี้เลยจ้ะ เป็นเขียนว่าหลวงพ่อกวย มียัน แล้วก็ตรงนี้เป็นยันตุ๊กตา แล้วก็มีอักขระแบบนี้นะคะ 23 เป็นเหรียญพญาพาลีหลวงปู่มหาศิลาองค์นี้ได้มาพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋า เลขโค้ด 443 นะคะ หลวงปู่มหาศิลาจ้ะ รายการที่ 24 สมเด็จเก่าค่ะ มีคราบกุเก่าๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระกิ่งค่ะ ทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกิ่งจปรค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลส 26 เหรียญหลวงพ่อกลั่น 2469 วัดพระญาติหลังเสี้ยนตองค่ะ 27 จะเป็นเงินพดด้วงจ้ะพี่จ๋า องค์นี้ 27 องค์นี้ 28 นะคะ ได้มาคู่กัน อันนี้เป็นเรือ อันนี้เป็นเงินพดด้วงแล้วก็ตอกโค้ดดอกจันแบบนี้นะคะ ปิดคู่ 300 บาทจ้ะ 29 หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ ตอกโค้ด ปี 18 นะคะ สวยใบหน้าใบตาท่านคมชัดเลยค่ะ 30 มาคู่กันเป็นตะกรุดใหญ่นะคะ ถักเชือกลายธงชาติ เลี่ยมสามห่วงเลยค่ะ หนักๆเลยนะพี่นะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะพี่จ๋า 2 องค์ 300 บาท 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเช้าเย็นนี้สวัสดีค่ะ